สวัสดีครับ FC เราออกคุณอาคุณใดก้อนเจ้ากระสาวดงดีดใน FC
นะผู้ใดนะครับผม
ล่าสุดเราก็มาที่ร้านกัปตันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ทุกท่านนะครับ FC
นะครับ เรามีของที่มาเซอร์ไพรส์น้องกัปตันนะฮะ
สืบเนื่องจากนะสืบเนื่องจากว่าวันนั้นนะครับผม
สืบเนื่องจากวันนั้น
สวัสดีครับ
กัปตันนะครับผมไปขโมยแตงโมคุณพ่อ
แวะมานี่ทำไม
เนี่ยเซอร์ไพรส์
ไม่ได้ขโมยน้องเขาอยากกินเขาก็เลยไปพากินเลย
นั่น ไปฝากกินในสวน
อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าข้างนอกได้ไหม มาเล่าข้างนอกได้ไหม
วันนี้เด็กกูเลยจัดให้น้องกัปตันนะครับผม
อ่ะเล่าก่อนที่มาที่ไปก่อน
เรื่องของเรื่องนะ
เล่าเหตุการณ์ก่อน
เหตุการณ์เรื่องแตงโมนี่เหรอ
เออ
คุณจะมาเซอร์ไพรส์แตงโมโอ้
มีเรื่อง
อ๋อ
มาไงมา
เฮ้ยเขาหยอกอ่ะ
ต้น
หยอกอ่ะ ก็
แดงแดงแดงได้ สมัย
ได้
มันไส้มากเลย
แดง
เอามา
อ่ะ
อะไรกัน
เล่า
เราก็วันนั้น
อ่ะวันไหน
กัปตันเขาอยากกินแตงโม
น้องกัปตันอยากกินแตงโม
ลูกเล็กๆที่ผมถ่ายในคลิปนั่นนะลูกเท่ากำปั้นเนี่ย
ว่าไงแตงโมที่คุณปลูกเอาไว้
เออ
แล้วมันยังเป็นลูกเล็กอยู่แล้วน้องกัปตันเขาอยากกิน
เออ
เขาก็เลยเอามีดไปผ่า
ไปผ่ากินตรงโน้นเลย
ถ่ายต้นเลย
พอไปผ่าปุ๊บมันเป็นยังไง
มันกินไม่ได้
มันลูกเล็กเกิน แล้วก็มันยังอ่อนอยู่ อ๋อ พอผ่าปุ๊บมันกินไม่ได้
ก็เลย รู้สึกผิด
รู้สึกผิด
ก็เลยรู้สึกผิดก็เลยไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่ตั้งนาน
แอบในตู้เสื้อผ้า แล้วก็พากันหาวันนั้น
ข้อหาแล้วนั่น
วันนั้นก็เลยคิดว่าน้องกัปตันหายไปไหน
เออ
พากันโทรหาโทรอะไรเจ้าละวันเลยหาใหญ่เลย
ใช่
นึกว่าลูกไปเล่นที่บ้านใครทำไมไม่กลับบ้านสักที
เออ
ที่ไหนได้
แอบในตู้เสื้อผ้า
แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าหนีความผิดที่ไปผ่าแตงโมที่มันยังไม่ได้สุก
รู้สึกผิด รู้สึกผิด
กลัวพ่อกับแม่ดุ
เออ
เจ้าเป็นคนดุลูกขนาดนั้นเลยทำไมลูกกลัวขนาดนั้น
ผมก็แค่บอกว่ามันกินไม่ได้ลูก ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนผมก็บอกอย่างนี้
แต่เขารู้สึกผิดเองเขารู้สึกผิด
เขาจะ
เขารู้สึกผิดของเขาเองยังไม่ได้ดุใช่ไหม
เวลาเขาจะ ไม่เวลาทำผิดเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาจะไม่พูดเขาจะเงียบเขาจะหลบพอเวลาเขาเงียบเนี่ยผมรู้แล้วว่าต้องมีอะไรผิด
นะครับ
อ่า
พอสอบถามเค้นไปเค้นมารู้แล้วอ๋อนู่นนี่นั่นหลายๆเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
เราดูอาการลูกเรารู้
อ๋อ อ่า
ประมาณนั้นแหละ
ทุกครั้งที่เขาทำผิดเขาก็จะเงียบ
เงียบ
แล้วก็หาย
แล้วเขาบางครั้งเขาก็จะอ้อนแม่เขา
เขาจะ อ่า
มันโน่นนี่เนี่ยประมาณนั้นสไตล์เขา
อ่า อ๋อเวลาทำความผิดดูไม่ยาก
ดูไม่ยากผม
ก็คือจะมีอาการก็คือเงียบๆจะไม่ร่าเริง
ใช่ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ โนนมาแล้วนะ FC
นะ
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้
ทำงาน นก
เจ้าตัวต้นเรื่องสวัสดีครับ
อะไรนก พลาดก่อน
ได้อะไรมาลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี้ครับ
โอ
อะไรมา
เอ๊ะ
อ๋อไล่นก
ทำงานเหรอโอ้อะไรนกทำงานนะนี่
ไล่นกทำงาน
ไล่นกไล่นก
อยู่เฉยนะครับผม
ไปอยู่ฝั่งนู้นไปไล่นก
นกช่วยคุณตา
นี่อยู่ก่อนลูกอยู่นี่ก่อน
ปูย่า
มานี่มานี่ก่อนเร็ว
อยู่ตรงนี้ก่อนครับ
มานี่ก่อนเร็ว
นี่ข่าวว่าไปทำอะไรกับแตงโมนั่นน่ะ ฮะ
เอออ่ะจอดรถไปก่อน
ฮะ ทำอะไรแตงโม โอ้โหกินแตงโม
วันนั้นหนู
ยังไม่สุกกินได้ไง
แอบผ่าแตงโมเหรอลูก ฮะมันยังไม่สุกเหรอ ฮะ โอ้ มันยังไม่สุกแล้วหนูอยากกินมากเลยเหรอ โอ้มันยังไม่สุกแต่ว่าหนูไปผ่าก่อนมันก็เลยไม่ได้กินเนาะ หนูก็เลยรู้สึกผิดใช่ไหมที่ไปผ่าแตงโมที่มันยังไม่ได้สุก
อืม
เดี๋ยววันนี้
เล่นเล่น
ลุงซื้อแตงโมมาฝากเอ้า
โอ้
นี่
นน โอ้ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
เออ
เออ โอ้โห
อันนี้ก็ กัปตันก็ได้แตงโม
ผ่าได้นะอันเนี้ยหนูกินได้
หากินเลย
ไปพากินเลย
เออ
เดี๋ยวว่าไปลงไปตู้เลยนะ
อ่ะ จอดรถจักรยานก่อนอ่ะจอดรถอ่ะ
เนื่องด้วยเมื่อเช้าเราซื้อหลายลูกแล้วก็เลยแบ่งกันคนละลูกแบ่งลูกแบ่งหลาน
ปิดก่อน เออขอบคุณครับ ขอบคุณครับดีๆก่อนอ่ะลุกมาก่อนลุกอ่ะจอดรถก่อนขอบคุณครับ
เออ
เดี๋ยวว่าไปลงไปตู้นะกินตรงนี้แล้วนะ
เออ
อ่ะพี่มุ้งเก็บไว้ให้เรา
ไม่หลบในตู้หรอกอันนี้น่ะ อันนี้น่ะซื้อให้
เออ
เย็น
นะขอ
กินขอบคุณครับ
นู้นเย็นนู้นนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงนายกับป้าออสด้วยขอบคุณคัรับ
คร บ
ดีมากเลย
ครับ
นี่นะพี่
โอ้ลุงหาด้วย
ไปพากินทีนี้น่ะ
เออนู่นขอบคุณครับด้วยโอ้ขอบคุณครับ
ลุงหาดีไว้สวย
ลุงก็กินหมดไป3 ลูกแล้วลุง2 คนนี่
ไม่ หนูน่ะไปหนูไปพากินเลย
เออหนูกินคน2 คนหนูเนี่ยแบ่งกัน
ไปกินกับแม่กับยาย
นะครับผม
ไป
กับปู่กับย่าไป
เออไป
แบ่งกัน
โอเคนะผมก็แต่เล็กน้อย
นะ
นี่นะ FC
ครับจาก กันในแล้วก็ได้ยังคืนครับผม
ครับเดนคุณก็ในพื้นที่นอกที่
เห็น ไปขโมยเราไป
จะซื้อ
นี่
ป่าแตงโม
นนเอาไปผ่าแล้วนะ FC ครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดีดีดีไปสวยไปสวย
อืมฮะ
ถ้าผมมีลูกผู้ชายผมอยากได้แบบเท่านี้เลย
ใช่ไหม ละ
ไหน
มัน
อนุเคราะห์เลยเลี้ยงเลยนี่
จับมั่มดี
นี่อู
โอ้แต่แล้ว
ใช่
ดูเล่นแบบอูเล่นเล่นโชคโชนมากนะเนี่ย
ซื้อไปเปิดอีกเอฟซี
เนื้อดีเนาะ
เล่น
จักรยาน
เล่นเล่น
จักรยานไม่มีที่กำบัง ดีทั้งหน้าและหลัง
เออ
เนี่ยเฮ้ย
โอ้ค่อยรู้แล้วพรุ่งนี้นะทอดฟักทองกินดีกว่าฟักทองเราเยอะแยะ
ผมจะตัดผมลูกผมอะผมยืมที่ตัดผมคุณ
ได้
เลย
คุณยืมได้ตลอด
เนาะ เออ
คุณเอาเดี๋ยวมาเอากลับมาด้วยก็ได้แล้วแต่
อืมอืมอืม
เดี๋ยวคุณจะตัดวันไหน
อืม
เป็นอีกแล้วเหรอเจ้าน่ะ
คุณก็บอก
ได้ได้เดี๋ยวคุณเอามาให้ก็ได้ตัดด้วยกัน
อ่า
เถินเพื่อน
อืม
ฮะ
ยาวแล้ว
หืม
เป็นยา
เดี๋ยว
นะฮะทุกท่านตอนนี้ก็
ทอดตรงนี้ครับซี
กินแล้ว
จะมีปัญหาเหรอ ฮะ
อุ้ย
หืม
เก็บไว้แล้วเป็นไงนกเยอะไหมวันนี้
ทอดด้วยผมซี
ฝนตกหลบตรงไหน ฝนตกหลบตรงไหน
เทิร์นเทิร์น เทิร์นเซ็นกินก่อน
นู่นเหรอตรงนู้นเหรอตอนฝนตกอยู่ตรงนู้นเหรอ
เทิร์นนะมาเลย
อ๋อ
เร็ว
นี่เปิดร้าน
เทิร์นเทิร์น
พี่ต้นต้องเปิดอะก็ตกหนัก
นี่ ฮะ
ก็เลยปิด ไปนั่ง
ดูนะ เนี่ย
อ่ะนี่นะ FC
อ้าวหาย
กลับมาเปิดอีก
เปิดอีก ตกอีก
เพราะว่าร้านเรารับฝนเต็มๆนะ
ผมมาเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ผมมาว่าจะซื้อน้ำมันพืชแล้วซื้ออะไรคุณปิดร้านเฉยเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
เห็นอยู่เพราะว่าไปหลบอยู่บ้านตอนนั้นฝนมันตกหนัก
เพราะว่าเอ้าจะว่าจะซื้อของซะหน่อยปิดร้าน
อ่า ตอนแรกอะอยู่ในร้าน
ปิดปิดเปิดเปิดเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกอยู่ในร้านแล้วรอบ
อะไรนะ
กลัวพายุกลัวพายุเขากลัว
สุดท้ายอ่ะ
โอ
พายุ
้
เนื่องด้วยร้านนี้มันใหญ่มากฝนตกแต่ละทีสาดเข้าไปถึงโน่นตู้เย็นเนาะ
ใช
ใช่ใช่ <laughs>
่ ใช่
<laughs> อะไรตรงนี้ทำไงเนี่ย
ฮะ
เอาผ้าคลุมเอาผ้าคลุม
ตรงเนี้ย เอาผ้าคลุมทำไมคุณไม่ทำแบบนี้นี่ เนี่ยทำที่ปิดเปิดขึ้นแบบนี้นี่ มันน่าจะดีอยู่นะ
ก็ดี
สังกะสีเก่าๆไม้ยูคาก็เยอะ
ใช่ เยอะผมก็ใช้ไม้ยูคานั่นแหละผมตัดไม้ยูคาเต็มเลยนะ
ทำดิ
อืม
ลองดูทำดู
โอ้ FC เยอะมากเลย
อ่ะดูนะพี่บ่าวเห็นหน้าตาแกในซีเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา
ไปเลย ผมไม่กินเลยบอกว่า
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเนาะ
ซื้อมาแต่ละทีก็ไม่ค่อยได้กินหรอกให้หมาซะส่วนใหญ่
โอ้คุณน่ะอ๋อ
แม่คุณนักแสดง
ไอ้น่ะรับ
โอ้
ฮะ ลองดูไอ้น่ะ
หมด10 บาทแล้วกูวันนี้ แต่แล้วเมื่อกี้กู
ลองไอ้ตัวนี้ดูมัน
เราปล่อยน้ำมันนี่
ลองดูเฮ้ยรับดี
<laughs>
ไอ้ยา
อันนี้อันห่อเล็กไม่มีบอก
นะ
เฮ้ย
แบบธรรมดาไม่มีแบบไม่ใช่แบบบาง
อ่ะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC
แต่แล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ
หมดแล้วนี่โอ้ย